สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับผม ครับวันนี้ก็พาทุกคนมาตีรังต่อแดงนะครับผม ครับตอนนี้ก็พานเอ็มก็กำลังใส่อุปกรณ์แล้วนะครับ ต้นนี้เลยครับผม ต้นงิ้วครับผม ก็ไม่สูงเท่าไหร่นะครับ นี่ครับ
น้ำ
นี่ก็เป็นต้นไม้กลางทุ่งนาครับผม อันนี้ก็ มาออกให้เจ้าของนาครับผมพอดี ตัดหญ้าไม่ได้ครับผม ต่อไล่ต่อยนะครับ ก็รังใหญ่อยู่นะครับผม มันมองไม่เห็นรังนะครับอยู่บนยอดเลยครับ เดี๋ยวก็ให้พานเอ็มตัดลงมาครับผม คลิปนี้ก็สั้นๆง่ายๆเลยครับ เดี๋ยวก็มาดู ต่ออ่อนกัน
เสียได้
ด้านล่างนะครับผม
นิ้วได้เกีย
ครับผมก็วันนี้ก็ถือโอกาสมาลองชุดใหม่เลยนะครับผม นี่ครับใหม่ๆซิงๆครับ ของใหม่เลยครับ งานแรกครับผม นะครับพานเอ็มจะขึ้นแล้วนะครับ อันนี้ก็ขึ้นด้วยรองเท้าปีนต้นไม้เหมือนเดิมนะครับ นี่ครับ ต้นงิ้วจะขึ้นง่ายนะครับผม เป็นไม้เนื้ออ่อนครับผม เหยียบติดง่ายนะครับ นี่ครับ อันนี้จะมองไม่เห็นแล้วนะครับผมเดี๋ยวต้อง ดูกันด้านล่างนะครับ เดี๋ยวก็มาดูรังกันครับผมเดี๋ยวดูทางนี้จะเห็นรังนะครับ ทางนี้จะมองเห็นรังอยู่นะครับ นู่นครับผม จะบังครับ เดี๋ยวก็ให้พานเอ็มเอาลงมานะครับผม ครับผมตอนนี้ก็ ถึงรังแล้วนะครับ รังใหญ่ใช้ได้เลยครับผม ก็ต้องใช้กล้องมือถือถ่ายนะครับผม นะครับเพราะว่าอยู่ระยะไกลนะครับ ขึ้นไปไม่ได้นะครับ นี่ครับ บนยอดเลยครับผม นี่ครับสุดยอดไม้เลยนะครับ เดี๋ยวก็จะตัดรังลงมานะครับ ตัวแม่ครับเยอะครับ สุดยอดปลายกิ่งครับผม สุดปลายกิ่งของแท้ครับ ครับถุงกระสอบจะใส่ได้ไหมนะครับต้องดูครับผม เมื่อกี้ก็ลืมเอากระชังมาครับ คิดว่าน่าจะไม่ได้นะครับผม หลังก็ประมาณเกือบ2 กิโลครับ อันนี้ก็เป็นรังต่อแดงนะครับผม ครับอันนี้ต้อง ตัดกิ่งลงมาครับเพราะว่าใส่ถุงกระสอบไม่ได้ครับ รังใหญ่เกินไปนะครับ ครับเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวก็มาชมผลงานกันด้านล่างครับ ตัวอ่อนจะสวยไหมนะครับ ครับเดี๋ยวก็ มาลุ้นกันด้านล่างนะครับผม ตอนนี้ยืนตากแดดร้อนมากครับ ครับผมก็เรียบร้อยนะครับผมก็ เดี๋ยวติดตามชมคลิปต่อไปกันนะครับผมคลิปนี้ก็ขอตัวลาไว้เพียงเท่านี้นะครับผม สวัสดีครับ